เอาล่ะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Wasteland นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาลุยพื้นที่หนึ่งที่ผมยังไม่เคยได้เข้าไปหรือเข้าไปแล้วนะ แต่ผมก็จำไม่ได้นะว่าเข้าไปหรือยังนะครับผมเป็นเอ่อ เป็นเหมือนเหมืองนะครับที่ยังไม่ได้เข้าไปลุยแบบจริงจังนะครับ น่าจะเข้าไปเก็บของอยู่นะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาลุยที่นั่นกันนะครับผมโอเค สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ เราไปเหมืองแน่นอนนะครับ เราต้องมีเอ่อ เป็นเอ่ออีเตอร์นะครับอีเตอร์อลอยนะครับ ก็คือ เอ่อเป็นเหมือนตัวตีหินนั่นเองนะครับ แล้วก็น่าจะมีตัวตีไม้ด้วยนะครับ น้ำยาเตรียมให้พร้อมนะครับ ปืนนะครับผมก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้และที่สำคัญนะครับ ถ้าใครมี กระเป๋าที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็เตรียมไปด้วยนะครับเผื่อจะมีของเจ๋งๆให้เราได้ฟาร์มกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะออกไปด้านนอกกันเลยนะครับผมทำการขี่ม้าออกไปเลย โอเค มันมีอีเวนต์ออกมาอีกแล้วนะครับผมเป็นอีเวนต์พ่อค้านะครับ ให้เราไปสามารถซื้อแลกเปลี่ยนสินค้ากับพ่อค้าคนนี้ได้นะครับผมอ่าตอนนี้ผมมีเงินอยู่หลักๆก็ประมาณ เก้าแสนนะครับ ก็ปล่อยมันไปนะครับพ่อค้านะครับ แต่เราจะไปทำการฟาร์มที่จุดนี้นะครับผมอ่านี่เหมืองดีบุกตรงนี้นะครับผมระดับความยากนะครับ น่าจะเป็นระดับสองนะครับผมเลเวลสี่สิบขึ้นไปนะครับผมที่จะลุยได้นะครับผมก็ถ้าใครเลเวลน้อยกว่านี้ก็เข้าไปได้นะแต่ว่ามันจะยากตรงที่เราเข้าไปแล้วมันจะตีศัตรูได้ยากนะครับ ก็คือแบบศัตรูจะตีเราได้ง่ายนั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะทำการขี่ม้าไปนะครับผมระยะ ประมาณเท่าไหร่เนี่ยประมาณยี่สิบนะประมาณห้าวิยี่สิบ อ่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปฝั่งด้านในนะครับผม ผมเตรียมปืนมาด้วยนะครับ แต่หลักๆผมจะใช้มีดนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหมืองนั่นเองนะครับผมน่าจะเจอคนได้ง่าย และก็ถ้าเราใช้ใช้ปืนในเหมืองก็น่าจะมีคน พวกโจรเข้ามาตีเราได้เยอะนะครับผมก็ไม่ดีนะครับผม <laughs> โอเค อ้าวโอเคตกใจผมค้างเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ตรงนั้นกันนะครับอ่าผมน่าจะยังไม่เคยมาในตรงนี้ เออใช่เรามาแล้วเคยมาแล้วนี่หว่า แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหน้านั้นนะเดี๋ยวผมจะเอาปืนอ่า ปืนใส่ผ้าพันแผลไม่ไม่ดีกว่าเอาใส่ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะซุ่มไปนะครับกำจัดมันนะครับโอ้ damage สามเอ่อชีวิตมันสามร้อยแต่เราตีด้านหลังนะครับผมตีด้านหลังก็จะได้เยอะนะครับผมอ่าเอาทั้งหมดนะครับ เฮ้ยตัวนี้มันหันหน้ามาว่ะ เดี๋ยวผมต้องอ้อมไปฝั่งเฮ้ยนี่นี่มันมันมันเจอละมันเจอละตัวนี้มีหินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ได้ยินใช่ไหม ไม่ได้ยินใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเราจะตีนิดหน่อยนะครับให้เปิดทางสักนิดหนึ่งฝั่งนั้นมันมีโจรด้วยนะครับผม แต่เราสามารถเอ่อซุ่มๆเข้าไปได้นะฝั่งนี้ เดี๋ยวผมจะลอบไปด้านหลังมันนะครับพยายามจะเงียบที่สุดนะครับการมาเหมืองตรงนี้ มันน่าจะไม่เห็นเราใช่ไหม ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นขอให้ไม่เห็นขอให้ไม่เห็นแล้วก็ฟันเข้าไปอืม เอ่อระบบป้องกันมันสามร้อยนะครับแต่เราฟัน ข้างหลังมันน่าจะได้สี่ร้อยเอ่อ damage ของตัวนี้จะอยู่สามร้อยเจ็ดสิบนะครับน่าจะตายในครั้งเดียว อึ๊บเรียบร้อยนี่ไงตรงนี้มีแร่หิน แร่ดีบุกใช่ไหม โป๊ก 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 โอ้ตัวนี้ดีนะครับเป็นตัวนี้ตัวนี้ดีเห็นไหมผมตีไปตั้งเยอะความทนทานเอ่อ ตีไปเยอะนะแต่ความทนทานเหลือ สองพันสี่ร้อย นะครับจาก สองพันห้าร้อย นะครับผม ถือว่า เอ่อคุ้มนะกับการที่คราฟตัวนี้มานะครับเดี๋ยวตัวนี้มาหันหลังอ่ะ มันไม่สังเกตเห็นเรา เฮ้ยตัวนี้เป็นหมาป่าธรรมดานี่หว่าหมาป่าเจ็ดร้อย เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นหมาป่าเหมือนกันอะ เอ้ามันเจอเราโอ้ย มันอ๋อมันไม่ตีเรานี่หว่าเพราะว่าใช่ไหมมันไม่ตีเราใช่ไหมอ้าวอันนี้เป็นคนนี่ว่าโอ้ยตายแล้ว คนอะไรอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้โห มันเป็นคนนะโอ้โห เมื่อกี้เราว่าจะ <laughs> แอบซุ่มไปเงียบๆซะหน่อยนะครับนึกว่าเป็นหมาป่าเพราะว่าหมาป่าถ้าเรามีจิตวิญญาณที่สูงนะครับมันก็จะไม่ตีเรานั่นเองนะครับจิตวิญญาณของผมตอนนี้สี่สิบเก้านะแต่ไม่รู้ว่าหมาป่าตัวเมื่อกี้น่าจะใช้จิตวิญญาณน้อยนะครับมันก็เลยไม่ตีเรานะครับอ่ะมาอีกแล้วนักเลงไหมโอ๊ย ฟันเหรอ เอาเหรอเอาเหรอโอ้ประมาณสองร้อยนะครับเพราะว่ามันมีตัวป้องกันด้วยนะครับผมเอ้ยตัวนี้ เดี๋ยวผมจะดูฝั่งนี้ก่อน ตัวนี้เป็นคนน่ะ เอออันนี้มีอะไรมี เชือก เดี๋ยวนะผมจะรอบเนี่ยขอตีนี่ก่อนมันน่าจะไม่เห็นเราอะ โป๊กเขาให้โป๊กอีกที เพราะตรงนี้ดีบุกเยอะนะ นี่ไงเดี๋ยวนะผมจะแอบไปด้านหลังมัน สามร้อยในครั้งเดียวนะครับ โอ้ตรงนั้นเยอะเกินไปไหม ใช้ปืนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะผมจะขึ้นไปด้านบนก่อน ก่อนหน้านั้นผมตีแรกก่อนนะครับ เอาแร่ตรงนี้ให้หมดก่อนเลย มีสี่ก้อนเอง โอเค อ่าเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะขึ้นไปฝั่งด้านบนนะครับ เพื่อดูมันว่ามันมันมีไอ้นั่นไหมนะ เอ่อตรงนี้เป็นเหวเข้าไม่ได้แต่เรา มัน มันต้องรอบมาฝั่งนี้ มีตัวอะไรไม่รู้โอ้ยเป็นหัวหน้าโจร เฮ้ยเห็นเราอะ มันเห็นเรา มันเห็นเราใช่ไหม มันเห็นเราใช่ไหมเมื่อกี้ นั่นไงว่าแล้วเชีย มันเห็นเรานะครับอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย เอาสิ มันเห็นเรา มันเห็นเรา เฮ้ย ไอ้นี่วะ วิ่งออกวิ่งออก เฮ้ยโอ้ยสี่สิบ โอ้โหยี่สิบเก้า เฮ้ยเราเติมเลือดเว้ย อ๋อเราต้องอ้อมมาฝั่งนี้ เดี๋ยวผมจะดักตีไอ้ตัวโจรนะครับ หน้าโจรต้องซุ่มไปด้านหลังมันเพราะว่า damage การตีหนึ่งครั้งผมจะประมาณสี่ร้อยนะครับ ผมตีตัวนี้ได้ไหมอ่ะ ตัวนี้แค่สองร้อยเอง เฮ้ยได้ได้ได้ว่ะเอา เอา เอาเอาละ เอาละผมจะขยับจากตรงนี้ไม่ได้อะถ้าขยับไอ้ตัวนั้นมันจะเห็นเราอ่ะ อ๋อตัวนี้มันแค่โจรธรรมดาโจรกระจอกโจรกระจอกอะไรเงี้ยและลี่อาจ ติดเอ่อ ติดไอ้ตัวนั้นเหรอ ติดเหมือนมงกุฎ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องอ้อมเราต้องอ้อม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ผมตกใจเกือบตกเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะ ซุ่มไปด้านข้างมัน สามร้อย สามร้อยอันนี้สี่ร้อยอันนี้สี่ร้อย มาฝั่งนี้ ตรงนี้เป็นทางรถไฟ อ้อมขึ้นไปด้านบนน่าจะได้อยู่นะครับ นี่ โอ้ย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  ใช่ไหมเอามันคนละทางกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูฝั่งด้านบนก่อนว่ามีอะไรไหมนะครับ ศพเกลื่อนเต็มไปหมดเลยคงไม่มีผีนะ โอ้ยตัวนี้ เฮ้ยมันวิ่งหนีนะ อุ้ยมันมีมีดวะมีมีดวะหนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอ เฮ้ยแร่เหล็ก เอ่อตัวนี้มีเมล็ด เมล็ดปอนะครับเมล็ดปอเดี๋ยวแลกกับไอตัวน้ำก็ได้ เอ่อตัวนี้เป็นเกือกมาจริงๆผมอยากได้ตัวฐานมาฐานนะครับเป็นเหมือนเอ่อไอตัวใส่ล้อเกวียนนะครับผม สิ่งของเต็มนะเดี๋ยวนะผมต้องทิ้งตัวไหนตัวหนึ่งจริงๆผมไม่อยากได้ตัวนี้ เอ่อเนื้อนี่ใช้ไปเลยนะครับหนังสัตว์นี่ก็ไม่เอานะครับตัวนี้ก็ไม่เอานะเพราะว่าตัวนี้ผมมีเยอะแล้วตัวนี้ก็ไม่เอานะครับเพราะว่าเอ่อตัวนี้ใช้เหลือเฟือนะครับ อ่า ตัวนี้ เอ้า เฮ้ย เมื่อกี้ผม อ๋อ นี่ไง ตกใจนึกว่าแร่ดีบุกหายไปไหน โอเค เดี๋ยวตีตรงนี้ก่อน ยี่สิบชิ้นเนี่ยก็คุ้มเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาตรงนี้ โอ้ ปิดทางไว้หมดเลย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย โอ้ย ไม่ได้อะ ไอตัวนี้เราต้องใช้ปืนนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้เลย ปืน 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 เฮ้ย ปืนตัวนี้ อะไร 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 เด้งไปดิ กระเด็นไปดิ โอ้โห หัวหน้าโจรหกร้อยนะครับผม หกร้อย โดนลุมแน่ถ้าเข้าไปนะครับผม ไม่มีปืนนี่ถือว่าตายนะครับ มาคนเดียวด้วย เปิดฉากยิง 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 เปิดฉากยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป หัวหน้าโจรเหรอ หัวหน้าโจรเหรอ หัวหน้าเหรอ หัวหน้าเหรอ หัวหน้าไง หัวหน้าไง เอ้ย เติมเลือด ลืม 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 ลืมดูเลือดตัวเอง โอเค เก็บมา เชือก อ่ะ เชือกเอามาก่อน แต่ตีดีบุกก่อน โอเค กดออโต้ก่อนนะครับ ให้มันตีดีบุกก่อน อ่า ตรงนี้น่าจะหมดแล้ว มันเหลืออีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ได้ไปเอา เดี๋ยวผมจะดูกระเป๋าก่อน เอ่อ ตัวนี้ยี่สิบแล้ว อย่างน้อยก็สักหกช่องก็ยังดีนะครับ มาฟาร์มครั้งนี้ขอให้ได้เยอะๆเลย หกช่องก็เท่าไหร่ ร้อยยี่สิบใช่ไหม เอาไว้เยอะๆเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่ประมาณสี่ สามช่องนะครับผม เดี๋ยวจะฟาร์มให้หมดเลยแถวนี้ ไม่เหลือสักก้อนเลยทีเดียว โอเค เรียบร้อยน่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวนะ ก่อนไป เอาเชือก มันอุตส่าห์ตายมาให้เราละ ไอ้ตัวนี้ นี่ไง ไป ฝั่งนี้อะไรขาวๆวะ มีขวดน้ำ อ๋อ เราทิ้งเองนี่ว่ะ แล้วตัวนี้เอามาก่อน เพราะว่าเราต้องดูช่องก่อนนะครับ ว่าช่องเรามีเยอะไหมนะ เพราะว่าผมจะเน้นเก็บดีบุกอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ อ่า มันขึ้นไปทำไมวะ อ๋อ นี่ไง ลืมฟาร์มตัวนี้ โอเคเรียบร้อย วิ่งกลับด้วย อ่า ตรงนี้เดี๋ยวดูดูก่อน อ่า เมล็ดนะ เมล็ด ต้นปอ เชือก เฮ้ย โอ้ เรียบร้อย โอเค ตรงนั้นมี เอ้ย มีโจร นี่ไง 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 ตัวนี้ไม่เอา ตัวนี้ไม่เอา นี่ไง โจรเหรอ หัวหน้าเหรอ หัวหน้าเหรอ อืม หัวหน้านี่ไม่ได้อะไรเลยนะครับ หัวหน้าเนี่ย ตรงนี้มีอะไร เดี๋ยวนะ ก็ลงไปขึ้นบนก่อน โอเค อ่า ขึ้นไปดูก่อนดิ เพิ่งลงมาดิ นี่ไง ไม่เห็นได้ไงเนี่ย เยอะเลยเนี่ย อุ๊ย มีหมาป่า น่าจะเป็นจ่าฝูงนะครับผม มันตีเราไหม มันไม่ตีเรานะครับ อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันไม่ตีเราใช่ไหม จิตวิญญาณ สี่สิบเก้า น่าจะใช้ได้นะครับ เอ้ย เอาดิ อุ้ย โอ้โห สิบสี่ สิบสี่ นะครับ ลดไปเยอะเลยนะครับผม โอ้โห สี่สิบเก้า สิบสี่ แสดงว่าลดลงไป สามสิบห้า เลยนะครับ เมื่อกี้ โอ้ สมกับเป็นจ่าฝูงนะครับ เอ่อ กินไอ้นี่ เอ่อ ใช้ไอ้นี่เราไปเยอะนะ เอ้ย ออกมาดิ ขวางทำไมเนี่ย ใช้จิตวิญญาณเราไปเยอะเหมือนกันนะครับ แน่ มีหาวด้วย มีหาวด้วย หิวน้ำซะละ เดี๋ยว เดี๋ยวเติมน้ำก่อน เอาตัวนี้สมุนไพร อุ้ย กดผิด โอเค เรียบร้อย เอ่อ ตรงนี้เป็นแร่เหล็ก ตรงนี้เป็น ไม่ใช่ แร่หินธรรมดา อ๋อ ตรงนี้แร่เหล็ก โอ้ย ของเต็ม เดี๋ยวผม เอ่อ ตัวนี้ไม่เอา อ่า เดี๋ยวผมเอาแร่เหล็กตัวนี้ โอเค เอ้ย ไม่ใช่หิน หิน หินบะซอนนะครับ หินบะซอน หินอะไรไม่รู้ โอเค เดี๋ยวผมจะไป เอ้ย เข้ามาเหรอ กำลังตีอยู่เนี่ยไม่เห็นไง เอ้ย เรียบร้อย ไป ลุยเลยเพื่อน วิ่งตามมา อ้าว ไม่ตาม ตามมาดิ อ่า เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกัน เอ้ย เรียบร้อย ตรงนี้มีหินนะครับ อ่า เราต้องใช้ระเบิดไดนาไมต์นะครับ ถึงจะเข้าได้ แน่ พอพูดถึงไดนาไมต์ให้ซื้อเลยนะเนี่ย โอ้โห โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ ไอ้เสียดายว่ะ ไดนาไมต์มีไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมดูในกระเป๋าก่อน ในคลังผมน่าจะมีไดนาไมต์สักลูกนะ ไดนาไมต์ไดนาไมต์ไดนาไมต์ อยู่ตรงไหน อ่า ไม่มีไดนาไมต์แฮะ อืม ไม่มีไดนาไมต์เลยนะเนี่ย ถ้างั้นเราก็กลับมาเลย อ่าตรงนี้เหลือที่ตีด้วย เออหมดแล้วโอเค ปะ กลับดีกว่าเรา มาทางนี้มาทางนี้ ไอ้เพื่อนเรานี่น่าจะกลับด้วยไม่ได้นะครับถ้าออกไปแล้วมันก็น่าจะไม่อันนี้เท่าไหร่ อ่า โชคดีโชคดีคงไม่ได้เจอกันแล้วนะโชคดี ไป เราก็ขี่กลับนะครับ อ่ากลับมาดูที่บ้านเราก่อนตัวเมือง พ่อค้าเดินทะเลสาบ ยังไม่มา ป่าสน ที่ราบสูง ตรงนี้ผมสร้างแล้วนะผมสร้างแล้วผมสามารถมาที่แถวนี้ได้นะครับแล้วก็บ้านศัตรูได้ โอเคเดี๋ยวเข้าไปด้านใน โอเคผมจะมาดูก่อนว่าผมได้เยอะแค่ไหนนะครับตอนนี้เออก็อยู่ประมาณหกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดชิ้นเลยนะสำหรับการ เอ่อเอาดีบุกมานะครับเดี๋ยวผมจะมาที่เอ่อตรงนี้ก่อนตัวหลอมตรงนี้ ช่วยครับ เอ่อตัวหลอมตัวนี้เอ่อเป็นตัวนี้ไม่ใช่ตัวหลอมอยู่นี่ โอเคดีบุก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 ทองสำริดดีบุกนี่ไง ดีบุก แท่งสำริด อ่าผมจะทำการคราฟตัวนี้เก็บไว้นะ อุ๊ยตัวนี้ไม่มีว่ะ โอเคเอาตัวนี้ก็ได้อ่า โอเคพอประมาณพอประมาณไอ้ตัวนี้ตัวนี้ในคลังผมมีใช่ไหม เอ่อ หิน ตัวนี้เป็นถ่านหินนะครับถ่านหินผมไม่มีว่ะ ผมต้องหลอมใหม่ก่อนเลย โอ้ไม่ใช่ถ่านหินมันต้องหลอมตรงนี้ เฮ้ย เอ่อ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ โอ้ยต้องมีไม้แกะ เอ่อ จำเป็นต้องมีคลังนะครับผม แต่เรา ล้อมไปก่อน อ่าคลังเราน่าจะเต็มนะครับผม ไม่เป็นไร โอเคก็ถือว่าเยอะนะเจ็ดสิบเจ็ดชิ้นนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วอย่าลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ผมต้องหาอุปกรณ์ที่มัน เอ่อสร้างเกวียนนะครับ เหลือแค่สามชิ้นสี่ชิ้นเท่านั้นเองนะ ตัวนี้ขาดแค่ตัวเดียวนะครับผม ตัวนี้เอ่อเหลือล้อเกวียนนะครับ ล้อเกวียนนี่หายากมากนะครับในการหาของนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปฟาร์มที่อื่นกันต่อนะครับผม โอเค แล้วเจอกันครับผม